โอ้ทั้งนั้นเลย จะเล่นหรือไม่เล่น
เนี่ยเห็นไหมมาปั๊บเขาโยนให้คุณเลย ฉลาดเป็นโกรธอ่ะ
ปวดขาว่าพี่นิด ปวดขาปวดแขนข้างเนี้ยไปหมดเลย
เพราะวันนี้ กินกาแฟผมมีธุระว่ะ
เออแล้วเขาต้องยืด
ไม่มาเปลืองมาใช่ไหม
ไปประสาทอักเสบ
มากันเพียบเลย
ผมมีธุระว่ะ ก็แกดูทุกวันแหละ เมื่อวานเนี่ยเราไม่มาเนี่ยเราไม่คิดนะ
นี่ อ๋อ อ่ะตึงอีกทีนึง เสรี โอ้ย
แค่น้ำกิน
เอา เอา
ยาว
เอาโอ้ย
มันวิ่งใส่เข้าไปข้างในเลย
นี่ขึ้นมาแล้ว เอ้ยสวยงามว้าว ฟาดโต๊ะ
เอา
เอ้ยโอ้ย
ป้าแกมีมะละกอขายไหมป้า พี่นุช ป้าแกมีมะละกอขาย ดูอันนี้หนูเดินไปดู
อยากทำอะไร
ลงเล่นนะดูเส้นด้วยนะเส้นขาวอ่ะ ครับ มา
ผมบอกให้ดูเส้นขาวก็พะวงแต่เส้นไม่สนใจตะกร้อ
ไม่สนใจแต่ก็ได้ อ่ะก็ดูเส้นขาวดิ โอ้โห โอ้โห ผมว่าเฮียนนท์เริ่มเข้าแก๊ปแล้วเริ่มเข้าแก๊ปแล้ว
นี่เราต้องฝึกใหม่แล้วไม่ทันเขา
ไม่ตามที่ทางรถก็วางแผนไว้ โอ้ย เฮีย โอ้ย
แรงยังดีอยู่ฮะ
ที่ไม่มาดูแกเล่นตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะตอนผมอยู่แกไม่ตรงแกไม่กล้าเล่นกับผม
โอ้ โยนลึกว่าง
แต่นนท์โยนลูกครับ เวลาโยนลูกดูด้วยผมก็ว่าง นะไอ้นนท์ เวลาโยนลูกดูด้วยผมก็ว่าง โอ้ย นี่ โอ้ โดน
โดนเข้าวงโอเค
อ้า เมื่อกี้ไง
ตอกแล้วไงเก็บไง
นิดเดียวนิดเดียว
ยกมือไว้เตะไม้ผมเหมือนกัน
เดียว
ไม่ตอกอ่ะ นี่ เออโดน
เนี่ยแกไม่ช่วยใครเลย
20
50
เดี๋ยวก็ไม่ได้เลิกหรอก
โอ้ขอไทยยิงมั่งแล้วยังมา50 ถึงของไม่ซื้อไง เพิ่มเหลือเกินจำนวนนี่เวลาไม่ซื้อ วันนี้จ่ายใช่ไหมกาแฟ จะลงจ่ายไม่จ่ายวันนี้ ฮะ พี่เด่น หูเผลอหูหีไม่ดีเลยนะ
เรื่องจ่ายไม่ค่อยมี
ไม่ได้ยินเลยเหรอ โอ้ตาย
เรื่องนี้ได้ยินอยู่
ยก
แปลไหนวะ
บอ
ที่มือนี่วะ
โอ้ดูดิ โอ้โหเตะกลับหลังนี่ เตะกลับหลังนี่ถือว่าโอเคเลยนะ โอ้โห จับแบบบอลเลย
โอ้โหสวย
ฝึกกันทุกวันนี้
เล่นมาตั้งนานเพิ่งถูกใจ
20 20ครับ
เฮ้ยนี่ไม่เอา เล่นอยู่หน้า
คนอยู่หน้าแกเตะไปหลังพอคนอยู่หลังก็เตะไปหน้า
ลงใหม่
เราเรียกผมมาเก็บแต่ก่อน
ไม่
เอ้ายังมาไม่ถึงเลย
โอ้โห
ตามเส้นนะ ตามเส้นนะ ตามเส้นนะ
มันนานแล้วลืม
ดูเลย
ทำ MOU ยัง
โอ้ โอ้ โหเจ็บปวด
ลูกอะไรวะ
หมาเยี่ยวมาหมาเยี่ยว
ขาสั้นนิดเดียว
หมาเยี่ยวมาสะบัดไงเยี่ยวกระเด็นไง
หางเหรอ
เดี๋ยวว่า เสียวว่า
ยังไม่ได้ยกมองดูขาก่อน
เอา20
มองดูเส้นขาวก่อน
4 6ไป เอา 8ไปดิ
นิ่งๆอ่ะ
10 เดียว
12 ไป ถอยไปเร็ว16อะไร 18
เอาเบา
20เอาได้แล้ว
มันจบแล้ว
เล่นได้แล้ว
ตอนนี้นักกีฬาเราก็ได้พักกันแล้วหมดเวลานะครับ
ไม่ได้เตะเหนื่อยเลยเดินเก็บเลย
ครับตอนนี้ก็มายืดเส้นยืดสายครับ เพื่อเตรียมที่จะไปทานกาแฟกัน พบกันทุกวันนะครับ เพจสุมาลีภูมิฐาน
มันก็แปลกเดี๋ยวนี้
ตะกร้อบางใหญ่
ยืนคุยคนเดียวก็ได้
คนพูดเมื่อกี้นะครับ คุณประยุทธ์นะครับ เสื้อชมพูเฮียนนท์นะครับ คนขี่จักรยานนะครับ คนขี่จักรยานนะครับ เฮียสุทินครับ ใช่ครับยอดฝีมือนะครับ
พูดไม่หมดสิ
ยอดฝีมือยอดฝีมือครับ วงเล็บวงเล็บยอดฝีมือครับ ครับครับ คนนี้เตะดีมากนะครับ เตะดีมาก ไม่เตะดีกว่านะครับ <laughs> ครับครับวันนี้พบกันแค่นี้นะครับ
ไปไหนปิดยังปิดยัง
เนี่ยยังไม่ปิดเอาขาใคร
ของสุ
อ๋อของสุ
เยอะนะมันนึกไม่นานเลย
ด้านฝั่งนู้นนะครับ เสื้อชมพูลายดำนะครับ คุณปีใหม่นะครับ เศรษฐีสุพรรณนะครับ เศรษฐีสุพรรณนะครับ สุพรรณบ้านฉันนะครับ สุพรรณบ้านฉัน
พลทหารพัน
อ่า
กำนันบางประมา
ครับผมครับผม ครับคุณแผนนี่เฮียสุทินเขามาแย่งซีนนะครับเขามาบังไว้ครับเขาไม่ให้ใครเลยครับ <laughs> ครับส่วนนั่งหน้านะครับไขว่ห้างอาจารย์เสรีนะครับ ปวดแขนปวดคอปวดไข่ปวดทุกอย่างนะครับครับ ครับครับครับ ครับครับปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านรวยๆขอให้มีใหญ่ ๆ นะครับ
อะไรใหญ่ครับ